นะคะงั้นเดี๋ยวเรามา ทบทวนกันนะคะทบทวนความรู้ ที่เรียนกันมาในภาคเรียนที่1นะคะนักเรียนขีดเส้นใต้คำที่เขียนคำแล้วนะคะตอนนี้เราจะมาทบทวนกัน10คำขอโทษค่ะ10ข้อนักเรียนเขียนข้อ1ถึงข้อ10ไว้เลยนะคะ10ข้อนะคะทบทวนการเรียนรู้ที่เรียนมาในภาคเรียนที่1นะคะฉะนั้นเวลา คุณครูทบทวนนั้นคุณครูจะอธิบายไปแต่ละข้อนะเรามาตกลงกันก่อนว่าเวลาคุณครู ทบทวนแต่ละข้อนั้นคุณครูจะอธิบายเพิ่มเติมนะคะนักเรียนต้องตั้งใจฟังนะคะเป็นความรู้สำหรับนักเรียนนั่นเองนะคะฉะนั้นมาดูคำสั่งก่อน นะคะคำสั่ง นะคะ นักเรียนเลือกข้อที่ถูกที่สุดเพียง ข้อเดียวนะคะบางคนเลือก2ข้อไม่เอานะคะเลือกเพียงข้อเดียวจะมีข้อถูกที่สุดเพียงข้อเดียวเท่านั้น อ่านคำสั่งให้ เข้าใจก่อนแล้วก็ค่อยทำเวลานักเรียนทำข้อสอบนะคะ บางคนนั้น เดาเอานะคะฉะนั้น ต้องอ่านให้ได้ถ้าใครอ่านหนังสือไม่ออกก็ต้องมีปัญหาแน่ๆเลยนะคะเอาละค่ะข้อหนึ่ง ตั้งใจฟังนะตั้งใจฟังให้ดีนะครูจะทวนให้ด้วยนะคะข้อหนึ่ง เป็นเรื่องราวของ มาตราตัวสะกดนะคะ คำที่มี ยอหญิง นอเนนรอเรือรอลิงรอจุฬาเป็นตัวสะกดในมาตราอะไรคะฉะนั้นมาตราตัวสะกดนั้นมีทั้งหมดกี่มาตราคะ กี่มาตราคะ8มาตราคะมีมาตราอะไรบ้างเอ่ยมาตราแม่กง แม่กบแม่กดแม่กล แม่เกยแม่โก นะคะ แล้วก็นอกนั้นก็อีกหนึ่ง แม่เกยนะคะ8มาตรา นอกนั้นเป็นมาตราไม่มีตัวสะกดก็คือมาตราแม่ กอกานะมาตราแม่กอกานั่นเองนะคะนักเรียนคงจำได้ฉะนั้นข้อหนึ่ง นะคะข้อหนึ่งคำที่มีตัวยอหญิงนอหนูรอเรือรอลิงรอจุฬานั้นเป็นตัวสะกดอยู่ในมาตราอะไรนึกได้เปล่าคะ ก็อ่านพร้อมกันค่ะ ใช่หรือเปล่าเอ่ย ขอ มาตรากลม มาตรากลมหรือมาตราแม่กลมนะคะ คอ มาตรากลหรือแม่กลนะคะลงมือตอบค่ะในข้อที่หนึ่งต่างคนต่างคิดค่ะต่างคนต่างคิด ค่ะต่างคนต่างคิดแล้วนะคะ
เด็กเอ๋ยเด็กน้อยความรู้เรายังด้อยเร่งศึกษา เพื่อเติบใหญ่เราจะได้มีวิชาเป็นเครื่องหาเลี้ยงชีพสำหรับตน สะกดคำก็มู สลาไทยจำง่ายๆวันยุคไทยจำได้เอกโทตรีจัตวา
ข้อหนึ่งนะคะผ่านนะคะ ข้อสองเป็นเรื่องราวของอะไรนะ ข้อสองข้อใด ผันวรรณยุกต์กับอักษรสูงไม่ถูกต้อง ทีนี้คำว่าไม่ถูกต้องนะคะ ฉะนั้นนักเรียนก็ไปดูในเรื่องราวของการผันอักษร คะอักษรมีทั้งหมดกี่หมู่คะอักษร พยัญชนะไทย44ตัวเราแบ่งตามเสียงของพยัญชนะเป็นสามหมู่ด้วยกันเราเรียกว่าอักษรสามหมู่คือหนึ่งอักษร สูงอักษรกลางอักษรต่ำแบ่งตามเสียงของตัวอักษรนะคะอักษรสูงก็มีอยู่11ตัว นะคะ ไข่ขวดชิงฐานถุงผึ้งฝาศาลาฤาษีเสือหีบอักษรกลางก็มี9ตัวคือกจดตดตบปอนะคะคุณครูทบทวนให้ด้วยนะคะฉะนั้นการผันวรรณยุกต์ ถ้าผันวรรณยุกต์อักษรกลางนั้นผันกับสระเสียง เสียงยาวจะผันได้ครบ5เสียงคือเสียงสามัญเอกโทตรีจัตวา ถ้าผันเสียง อักษรสูง ผสมกับสระเสียงยาวจะผันได้3เสียงพื้นเสียงเป็นเสียง จัตวา ค่ะไม่มีรูปจัตวา จำให้มั่นนะคะ เสียงเอกรูปเอกเสียงโท รูปโทนะคะอันนี้ก็ไม่ยากถ้าเป็นอักษรต่ำที่ผสมกับอักษร ต่ำที่ผสมกับสระเสียงยาว ค่ะสระเสียงยาวคำเป็นนะคะคำเป็นก็จะผันได้3เสียงพื้นเสียงเป็นเสียงสามัญ ใช่ไหมคะพื้นเสียงสามัญ นะคะรูปเอกเสียงโทรูปโท เสียงตรี ใช่ไหมคะอาจำได้นะคะฉะนั้นข้อ2ข้อใดผันวรรณยุกต์กับอักษรสูงไม่ถูกต้อง ก อักษรสูงนะคะไม่ถูกต้อง ก ขอ คอ เรียงให้ถูกนะ ข้อไหนเอ่ยข้อไหนเอ่ยลงมือทำค่ะ
มาเรียนรู้กันดีกว่า เรียนรู้ภาษาไทย ดีใจอ่านออกเขียนได้ ภาษาไทยภาษาเราเอง รักภาษาไทย ภาษาคนไทย สนุกรู้สนุกเรียน อ่านเขียนภาษาไทย
ยากไหมคะ ไม่ยากนะคะคุณครูทวนให้นะคะ ข้อที่สาม ข้อที่สามนะคะเอามาดูเรื่องราวต่อไปนี้ข้อที่สาม ข้อใดเขียนผิด คะข้อใดเขียนผิดเป็นการฝึกการเขียนคำนะคะฝึกการเขียนคำข้อใดเขียนผิด ก็ สะอาด นักเรียนอ่านดีกว่าขอ อ่านใหม่ค่ะข้อสามอ่านพร้อมกันจะได้มี สติ เป็นการใช้คำที่ปะวิสัญชนีใช่ไหมคะ ขอ สบาย คอ สะดวก ข้อไหนที่เขียนผิดนะคะพิจารณาดูข้อนั้นแล้วก็ลงมือเขียนค่ะ เลือกคำที่ถูกที่สุดเพียงข้อเดียวโดยดูคำสั่งก่อนโดยดูคำสั่งสั่งว่าข้อใดเขียนผิดค่ะ ลงมือ เลือกค่ะเลือกแล้วก็เขียนลงไปในสมุดของนักเรียนนะคะ
ชอบทางชอบทางกอไก่พยัญชนะไทยข้อสะกดสะกดคำข้อมูล สระไทยจำง่ายๆวันยุคไทยจำได้เอกโทตรีจัตวา มาเรียนรู้กันดีกว่า เรียนรู้ภาษาไทย ดีใจอ่านออกเขียนได้ ภาษาไทยภาษาเราเอง
ยังไงคะข้อที่3ผ่านนะคะข้อที่4ข้อที่4นะคะเป็นเรื่องราวของการเขียนบันทึกประจำวันนะคะการเขียนบันทึกประจำวันมีประโยชน์อย่างไรนะคะฉะนั้นเวลานักเรียนเขียนบันทึกประจำวันเป็นยังไงคะ บันทึกประจำวันนะคะเพื่ออะไรคะ บางคนนั้นคุณครูสั่งให้ทำให้วันนี้สมมติคุณครู วิชาทัศนศิลป์สั่งว่าสัปดาห์หน้าให้นำอุปกรณ์มานักเรียนไม่จดบันทึกไว้จะทำไมคะมันก็จะต้องลืมใช่ไหมคะฉะนั้น การเขียนบันทึกประจำวันหรือจดบันทึกประจำวันนั้นมีประโยชน์อย่างไรล่ะคะ ก็ อ่านค่ะ ขอ คอ ข้อไหนคะประโยชน์ของการจดบันทึกประจำวันนะคะลงมือตอบค่ะ ข้อ4เลือกนะคะ
เพลง มาเรียนภาษาไทยให้สนุก
ข้อ4แล้วนะครับค่อยๆคิดค่ะ
มา เรียนเรามาอ่านเขียนเรียนภาษาไทยถึงคราสนุกไม่เคยทุกข์ใจร้องรำกันไปทุกครา
ค่ะง่ายก็ให้เวลาน้อยหน่อยนะคะ คำต่อไปค่ะข้อต่อไปนะคะข้อที่5เรียบร้อยยังครับ เรียบร้อยนะคะข้อที่5ข้อใดไม่ ควรปฏิบัติในการพูด เล่าเรื่อง นะคะเวลานักเรียนพูดในการพูดเล่าเรื่องนั้นการพูดเล่าเรื่องนั้นมีหลายอย่างเช่นการพูดเล่านิทาน ความรู้ทั่วๆไป หรือประสบการณ์ที่นักเรียนได้พบมานะคะหรือเกี่ยวกับเรื่องของการเรียนนะคะคือการ พูดเล่าเรื่องต่างๆนะคะก็จะมีขั้นตอนในการ เล่าก็คืออะไรคะหนึ่งเราต้องเตรียมเรื่องให้ นะคะเตรียมว่าจะพูดเรื่องอะไรก่อนอะไรหลังมีเค้าโครงเรื่องว่าอย่างไร แล้วก็เริ่มต้น เล่าเรื่องตามลำดับที่นักเรียนเขียนเค้าโครงเรื่องเอาไว้นะคะแต่สิ่งที่ไม่ควรลืมก็คืออะไรคะ เวลาพูดนั้นไม่ควรพูดแทรก เอาเรื่องอื่นมาทำให้ผู้ฟังนั้นสับสนนั่นเองนะคะฉะนั้น ข้อใดไม่ควรปฏิบัติในการพูดเล่าเรื่องก็อ่านพร้อมกันค่ะ อื่นแทรกไปด้วย ขอ เตรียมว่าจะเล่าเรื่องอะไร คอ แสดงความคิดเห็นของตนหลังจาก เล่าเรื่องแล้วนะคะข้อใดไม่ควรปฏิบัติในการพูดเล่าเรื่องนะคะลงมือทำค่ะ
ถึงคราวพวกเรานักเรียนสมความภาคเพียรร่ำเรียนวิชาอยู่กับเพื่อนเพื่อนก็รักทุกคนประจักษ์ฝากไมตรีมาเรียนวันนี้สุขีรื่นรมเก่งป้าเก่งป้าเก่งป้าพวกเราสุขใจสบายอารมณ์รักคิดชมอารมณ์ชื่นบาน
ได้ยังคะถ้าได้แล้วนะเอามาดูต่อไปค่ะ ข้อที่6คำในข้อใดเติมในช่องว่างให้คล้องจองกันนะคะ คำว่าอะไรคะ ลำดับ นะคะลำดับ กับข้าวแล้วอะไรนะแล้วมาผ้าไหมฉะนั้น คำคล้องจองก็คือคำที่มีตัว สระ และตัวสะกด เดียวกันนะคะถ้าเป็นตัวสะกดในมาตราอะไรก็ต้องมาตรานั้นนะคะแต่ต่างกันที่มีตัวพยัญชนะต้นนั้นต่างกันเท่านั้นเองค่ะฉะนั้นคำแรกยกตัวอย่างเช่น คำว่าลำดับ นะคะคำแรกพยางค์สุดท้ายคำว่าดับต้องมาคล้องจองกับ พยางค์แรกของคำที่สองก็คือดับสระอะเมื่อมีตัวสะกดเปลี่ยนเป็นอากาศนะคะเป็นดออะบอดับกออะบอกลับ ลำดับกับข้าวและอะไรนะจะต้องเติมตรงนี้นะคะให้คล้องจองกันอ้าวกอ สาวสวย ขอ ได้ได้หรือเปล่าเอ่ย ลำดับกับข้าวสาวสวย แล้วก็ต้องคำพยางค์ สุดท้ายต้องมาสัมผัสคล้องจองกับพยางค์แรกของคำต่อไป ก้าวหน้า ข้าวสาร พี่นะดูให้ดีนะข้อ6ค่ะ
มา เรียนเรามาอ่านเขียนเรียนภาษาไทยถึงความสนุกไม่เคยทุกข์ใจร้องรำกันไปทุกราถึงคราวพวกนักเรียนสมความภาคเพียรร่ำเรียนวิชาอยู่กับเพื่อนเพื่อนก็รักทุกคนประจักษ์ปากไมตรีมาเรียนวันนี้สุขีรื่นรม
ข้อ6แล้วนะคะอมยิ้มกันแล้วนะง่ายๆใช่ไหมคะ ข้อ7นะคะคุณขึ้นข้อ7แล้วนะ ข้อ7คำว่าค่อยเป็นภาษาถิ่นใด เอ๊ะเป็นภาษาถิ่นใดอันนี้เรียนเกี่ยวกับเรื่องของ ภาษาถิ่น นะคะ ภาษาถิ่นก็คือภาษาที่ มีลักษณะ เฉพาะซึ่งแสดงให้เห็นถึงเอกลักษณ์ ของแต่ละภาคแต่ละท้องถิ่นในประเทศไทย ค่ะฉะนั้น ภาษาถิ่นนั้นเราจะแบ่งตาม สภาพภูมิศาสตร์หรือท้องถิ่นที่เราอยู่อาศัยนั้นเราแบ่งออกเป็น4ภาคด้วยกันคือ ภาคภาษาภาค ถิ่นเหนือภาษาถิ่นอีสานภาษาถิ่นใต้ภาษาถิ่นกลางซึ่งภาษาถิ่นกลางนั้นเราจะเรียกว่าเป็นภาษา อะไรเอ่ยภาษาไทยมาตรฐานนั่นเองนะคะฉะนั้นคำว่าค่อยเป็นภาษาถิ่นใดจำเพลงได้หรือเปล่านะ ก็ ภาษาถิ่นเหนือ ขอ ภาษาถิ่น อีสาน คอภาษาถิ่นใต้ คะร้องเพลงได้เปล่าร้องเพลงได้เปล่าคะ ค่อยจากอีสานหลายปีเข้ามาอยู่กรุงศรีวิไลเลิศฟ้าทำงานแลกกับเงินเลี้ยงชีวาบริการเพิ่มพลังให้ลดลาอันนี้เป็นเพลงนะคะคุณครูก็จำได้แค่นี้นะคะฉะนั้นคำว่าค่อยเป็นภาษาถิ่นใด ถิ่นใดคะ เพลงเด็กปั๊มนั่นแหละใครร้องได้ก็คือเพลงนี้แหละ คะ ข้อ7ได้แล้วนะ ภาษาถิ่นใดคำว่าค่อยเป็นภาษาถิ่นใด ต่อไปค่ะ คำที่8เริ่มเสียงดังแล้วคำที่8ข้อใดไม่ใช่สุภาษิตคำพังเพย คำสุภาษิตคำพังเพยนั้นก็เป็น คำที่เป็นสำนวนเปรียบเทียบนะคะ เป็นสำนวนเปรียบเทียบให้คติเตือนใจบางคำอาจจะ ไม่ตรงกับข้อความนะคะแต่ให้นักเรียนนั้น ใช้แง่คิดให้คิด ให้สติ นะคะให้นักเรียนนำความรู้นั้นไปใช้ในชีวิตประจำวันนะคะฉะนั้นคำถามถามว่า ข้อใดไม่ใช่สุภาษิตคำพังเพย คะคำพังเพยสุภาษิตนั้นสอนให้เราประพฤติตนในสิ่งที่ดีงามนั่นเองคะเป็นการเปรียบเทียบให้แง่คิดคะก็อ่านพร้อมกันค่ะไก่งามเพราะขน คนงามเพราะแต่งใช่สุภาษิตหรือเปล่านะ ขอ ช้างตายทั้งตัว เอาใบบัวมาปิด นักเรียนพิจารณาสิครับ นะคะพิจารณาดูนะคะใครที่ยังดูหนังสือเตรียมสอบยังไม่ครบคุณครูนำความรู้มาทบทวนแล้วนะคะ คอ แมวเดินข้ามถนน เอ๊ะอะไรเป็นคำพังเพยสุภาษิตนะ อะไรไม่ใช่ค่ะลงมือตอบข้อที่8ค่ะ
เพ่งป้าเพ่งป้าเพ่งป้าพวกเราสุขใจสบายอารมณ์รักชื่นชมอารมณ์ชื่นบาน
ข้อที่9นะคะ เด็กๆหัวเราะกันแล้วนะคะข้อที่9แสดงว่าเตรียมความรู้กันไว้ เรียบร้อยมีมากมายใช่ไหมคะ ข้อที่9เอ๊ะ อะไรเอ่ย จากภาพควรใช้บทร้องเล่นใดนะคะฉะนั้น บทร้องเล่นก็คือบทที่เราใช้ ขับร้องประกอบการละเล่นนะคะเพื่อให้เกิดความสนุกสนานและเป็นการฝึกทักษะในการใช้ภาษาอีกด้วยนะคะ จากภาพนี้เป็นการละเล่นอะไรนะ ควรใช้บทร้องเล่นใดก็ เอาอ่านพร้อมกัน1 2 3ใช่หรือเปล่านะ ขอ คอจำจี้มะเขือเปราะ โอ้เก่งจังเลยนะคะเลือกข้อให้ถูกต้องค่ะ จากภาพควรใช้บทร้องเล่นข้อใด ลงมือกาลงไปนะคะ ข้อใดนะ กอหรือขอหรือคอเอามาดูข้อสุดท้ายข้อสุดท้าย ข้อสุดท้ายเป็นการทบทวนในเรื่องราวของ คำปริศนาคำทายนะคะหาคำให้ตรงกับความหมาย ที่กำหนดให้เป็นคำปริศนาคำทายหมายถึงการทำ ข้อสอบได้เกือบเต็มได้ข้อสอบได้เกือบเต็มแล้วนะคะมีคำมาให้ คะ อะไรเอ่ยอันนี้ อะไรเอ่ยอะไรเอ่ยผสมคำให้ได้เป็นอะไรเอ่ยอะไรเอ่ย ตรงกับคำว่าการทำข้อสอบได้ อะไรคะ กอ ผสมคำได้กอ คะแนนใช่ไหม ขอ คะแนน ได้ไม่ใช่เอ่ย คอ คอ ปริศนาคำทายนะเป็นการผสมคำในเรื่องของฝึกทักษะภาษา ค่ะได้แล้วนะคะ เปลี่ยนกันตรวจดีไหมคะ เอาเปลี่ยนกันตรวจค่ะเปลี่ยนกันตรวจค่ะเอามานะคะเหลือเวลาแค่5 นาทีเปลี่ยนกันตรวจค่ะ ตรวจคำนะคะทบทวนความรู้ภาคเรียนที่1ข้อ 1